สำหรับแอ๊มนะคะแอ๊มนิยามเรื่องของการตลาดนะว่ามันคือการที่คุณขายสินค้านะให้กับคนที่เขาไม่เคยคิดว่าอยากจะมีสิ่งนี้มาก่อน ยิ่งทำเรื่องนี้บ่อยๆนะฮะคุณจะเก่งการตลาดไม่รู้ตัวเลย เพราะว่าคุณจะเข้าใจคนอ่านให้มากเสพให้เยอะมันมีเพจการตลาดเยอะมากเหมือนมาดูช่องแอ๊มอย่างเงี้ยอ่ะนั่นคือถือว่าเป็นการเสพและทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอ๊มจะขอเวลาคุณนะคะ 20 นาที จะยืมเวลาคุณ 20 นาที แค่ 20 นาทีนี้ที่คุณฟังแอ๊มนะคะคุณก็สามารถเป็นนักการตลาดที่เก่งได้แม้ว่าคุณไม่เคยเรียนการตลาดมาก่อน สามารถเป็นนักการตลาด สามารถเป็นนักการตลาดเชิงกลยุทธ์สามารถเป็นคนทำ branding ที่เก่งขึ้นได้แอ๊มรวบรวมมาแล้วนะคะ วิธีการทำให้คุณเนี่ยเป็นนักการตลาดที่เป๊ะปังได้อะแม้ว่าคุณไม่เคยเรียนมาก่อนอะเพราะว่าแอ๊มก็ไม่เคยเรียนการตลาดมาเหมือนกันแอ๊มก็เป็นกระเทยบ้านนอกคนนึงเรียนจบไอทีมาเขียนเว็บว่าไปนั่งวันๆนั่งเขียน coding นะคะแต่แอ๊มก็สามารถที่จะเป๊ะเรื่องการตลาดได้จนมาเปิดเอเจนซี่การตลาดได้จนมาทำ consult เรื่องการตลาดได้เป็นที่ปรึกษาการตลาดให้แบรนด์ในระดับประเทศเนี่ยหลายแบรนด์นะคะจนเขาคว้ารางวัลมาได้แอ๊มก็มาทำเรื่องนี้ได้ วันนี้จะแชร์ให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยแบบฉบับคนไม่เรียนการตลาดค่ะ มาเก่งการตลาดไปด้วยกันค่ะก่อนอื่นแม่ๆอย่าลืมนะช่วยกด subscribe นะคะแล้วก็กดมีอะไรให้กดกดไปเถอะกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยให้ AI มันนำส่งคลิปซะหน่อยฉันไม่ได้ว่าเป็น feel แบบอยากได้อะไรมากมาย มันจะได้นำส่งดีๆนะคะ ข้อที่ 1 เลยทุกคนสำหรับการเก่งเรื่องการตลาดนะคะแม้ว่าคุณจะไม่ได้เรียนการตลาดไม่ได้จบมาโดยตรงนะคะ จงสังเกตตั้งคำถามให้เก่งค่ะ คือแอ๊มมาเป็นคนแบบขี้สงสัย จริง ๆ ฉันเป็นคนขี้สงสัย ฉันเจออะไรฉันก็สงสัยไปหมดแล้วเป็นคนขี้สงสัยมาตั้งแต่เด็ก เป็นคนชอบถาม ถามอยู่นั่นแหละ เอ๊ะอันนู้นยังไงอันนี้ยังไงแอ๊มก็จะตั้งคำถามว่า เอ๋ขาตั้งกล้องตัวเนี้ย ขาตั้งมือถือเนี่ยทำไมมันทำทรงแบบนี้วะทำไมมันใช้วัสดุแบบนี้วะทำไมมันโปรโมทแบบนี้วะทำไมมาตั้งราคาแบบนี้วะ แอ๊มจะตั้งข้อสงสัยเลย iPad เนี่ย ทำไมมันรุ่นนี้มันเปิดตัวแบบนี้วะทำไมรุ่นนี้มันทำแบบนั้นวะ เคสมือถือเนี่ยอันนู้นนี่และแอ๊มเป็นคนตั้งคำถามกับของรอบตัวตลอดเวลา และแอ๊มก็จะเหมือนกับพยายามหาคำตอบ พอเราตั้งคำถามเสร็จปุ๊บว่าเราก็จะพยายามหาคำตอบว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง การตลาดเนี่ยมันเป็นสำหรับแอ๊มนะคะแอ๊มนิยามเรื่องของการตลาดนะว่ามันคือการที่คุณขายสินค้านะให้กับคนที่เขาไม่เคยคิดว่าอยากจะมีสิ่งนี้มาก่อน คือคุณขายสินค้าให้คนที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้มันอะเนี่ยคือการตลาด คุณเองอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ซันไลต์ตัวใหม่ที่ออกมาเป็น double lemon ก็ได้ แต่พอคุณเห็นโฆษณาปุ๊บเออมีก็ได้ การตลาดอ่ะคือการนำเสนอสินค้านะไปให้คนเห็นแล้วก็โอเค อยากจะซื้อหามันอย่างเงี้ยนั่นก็คือหลักการทางการตลาดนะคะ คือการหาตลาดให้มันนั่นแหละเนาะแอ๊มก็เลยมองว่าถ้าคุณตั้งคำถามเป็นสังเกตเยอะๆมันจะทำให้คุณเก่งการตลาดได้ แม้ว่าคุณไม่ต้องเรียนเลยจริงๆแต่โดยส่วนมากนะคนไม่ค่อยตั้งคำถามจริงๆนะแอ๊มก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ค่อยตั้งคำถาม แต่ตั้งคำถามหมดตั้งคำถามตลอดเวลาทำไมเขาขายราคานี้ทำไมเขาใส่น้ำนี้ลงไปทำไมเขาปั่นแบบนี้ทำไมเขาถึงขอบัตรสมาชิกเราก่อน อย่างบางทีนะแอ๊มเล่าให้ฟังเลยว่าแบบมันมีการตั้งคำถามหลายข้อของแอ๊มที่แอ๊มก็งง ยกตัวอย่างเช่น เวลาคุณไปซื้อของในเซเว่นแอ๊มก็ตั้งคำถามว่าทำไมเขาต้องถามเราตลอดเวลาว่าแบบมี all member หรือเปล่าคุณเคยตั้งคำถามเรื่องนี้ปะล่ะแอ๊มก็ตั้งคำถามเรื่องนี้เหมือนกันแอ๊มตั้งคำถามตัวเองเมื่อวานนั้นไปอีเกียมาแอ๊มก็ตั้งคำถามตัวเองว่าทำไมอีเกียเขาวางของแบบนี้วะเฮ้ยทำไมอีเกียเขาไม่ทำแบบนั้นวะแอ๊มก็มีการตั้งคำถามแบบนี้อยู่ตลอด เอ๊ะทำไมมีแคชเชียร์ตั้ง 6 อัน แต่ทำไมเขาปล่อยให้คิวยาวแล้วเขาไม่ยอมให้แคชเชียร์มาเพิ่มวะ แอ๊มตั้งคำถามแบบนี้ตลอดเวลา แล้วเมื่อคำถามนั้นนะตั้งมาเสร็จก็เลยเป็นที่มาของข้อที่ 2 ก็คือคุณต้องพิสูจน์สมมติฐานจากคำถามที่คุณตั้ง เช่นคุณตั้งคำถามขึ้นมาว่า เฮ้ย เห็นร้านอื่นอ่ะเขาจัดการคิวแบบเนี้ยถ้าเอามาทำที่ร้านเราจะเป็นไงวะตั้งคำถามแล้วคุณก็พิสูจน์สมมติฐานด้วยกันอ่ะนั้นลองพิสูจน์สมมติฐานเนี่ยจะช่วยได้เยอะมากๆนะฮะคือการพิสูจน์สมมติฐานบางทีมันไม่ได้จำเป็นว่าคุณต้องลงมือทำเสมอไปนี่ก็เพิ่ง consult ไปนะฮะคือแอมทำงานที่ปรึกษานะทำ consult ธุรกิจให้นักเรียนด้วยนะฮะนักเรียนท่านหนึ่งก็มาเรียนกับแอม consult ธุรกิจไปแอมก็บอกเขาว่าแกเชื่อฉันไหมว่าออฟฟิศแกมันอยู่ไกลเกินกว่าที่จะได้พนักงานเก่งๆเกรด A ไปทำคือออฟฟิศเขาอยู่ไกลมากแบบไกลแบบสุดๆเลยอะค่ะแล้วมันไม่มี BTS MRT มันไม่มีอะไรเลยตรงนั้นนะแอมก็บอกเฮ้ยมันไกลมากนะการจะได้คนเก่งๆไปทำงานมันอาจจะยากคนเก่งๆเขาอาจจะทำงานอยู่ใน CBD ทำงานอยู่ในเมืองทำงานอยู่ใกล้ BTS MRT อย่างเงี้ย แอมก็บอกเขาไปเขาก็ใช่เหรอครูนั่นนี่เธอรู้ไหมฉันบอกเขาว่าไงฉันบอกเขาว่าคุณพี่ลองประกาศสมัครงานเลยแล้วลองประกาศสมัครงานนะแล้วบอกว่าออฟฟิศอะอยู่ที่ออฟฟิศแอมเลยแอมบอกอย่างนี้เลยลองทำดูแต่ลองทำแค่สักคนเดียว2คนลองประกาศไปแล้วดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนี่ยแอมให้คุณพิสูจน์สมมติฐานคือเวลาเราตั้งข้อสงสัยแหละคือเราต้องพิสูจน์มันตั้งข้อสงสัยว่าเอ้ยแอมเนี่ยเป็น influ ที่คิดค่าตัวแพงเกินไปหรือเปล่าเมื่อตั้งสมมติเมื่อตั้งคำถามปุ๊บคุณก็พิสูจน์ด้วยการที่ไปถาม rate คนอื่นดิว่าเป็นยังไงเนี่ยเข้าใจไหมพิสูจน์สมมติฐานบางครั้งคือลงมือทำเองหรือถามคนอื่นก็ได้คุณมาถามแอมก็ได้ว่าเอ้ยคุณแอมคิดยังไงเรื่องนี้ก็คือคุณตั้งคำถามมาแล้วก็พิสูจน์สมมติฐานไปยิ่งทำเรื่องนี้บ่อยๆนะฮะคุณจะเก่งการตลาดไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าคุณจะเข้าใจคนการตลาดสำหรับแอมนะมันเป็นเรื่องของการเข้าใจคนเธอถ้าเธอเข้าใจว่าลูกค้าเธอเป็นใครเธอก็จะทำสินค้าอย่างดีแอมเข้าใจว่าลูกค้าแอมเนี่ยแอมรู้ตัวว่าคนที่แอมสอนด้วยเนี่ยเขาอยู่ประมาณไหนเขาเป็นใครหน้าตายังไงแอมก็แค่ทำธุรกิจสินค้าบริการแอมให้ตอบโจทย์เขาเท่านั้นเองจริงๆมันเป็นแบบนี้นะฮะคุณแค่ต้องพิสูจน์สมมติฐานนะแล้วเรื่องนี้ก็จะทำให้คุณใช้ชีวิตต่อได้แบบค่อนข้างง่ายเลยนะคะข้อที่3นะฮะถ้าคุณไม่เก่งคุณต้องอ่านและเสพเยอะๆแอมบอกเลยแอมเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือแอมเกลียดหนังสือมากปีนึงก็มาอ่านหนังสือไม่เกิน3เล่มแอมบอกเลยแอมเป็นคนเกลียดการอ่านหนังสือแต่แอมเป็นคนชอบดูชอบฟังค่ะดูฟังแล้วไปถามคนแอมชอบมากคุณต้องอ่านให้เยอะเสพให้มาก เธอฉันเจอนะลูกศิษย์ฉันขายกันแดดทำกันแดดมาขายมันถามแล้วกันแดดเนี่ยรู้จักมิซูมิไหมคะแบรนด์อะไรอะคะคุณแอมไม่รู้จักแอมบอกฮะทำกันแดดไม่รู้จักมิซูมิแอมบอกพี่เปอร์เซ็นต์เจ๊งพี่นะมาจ่อหน้าบ้านแล้วถ้าพี่ทำกันแดดไม่รู้จักมิซูมิอะแอมถามว่าพี่รู้ไหมกันแดดที่ขายดีที่สุด top 10 ใน TikTok คืออะไรแต่กันแดดทำมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเมื่ออ่านเยอะเสพเยอะก็อย่าลืมที่จะคือพอเสพเสร็จอะคือคำว่าเสพของแอมไม่ได้หมายความว่าอ่านอย่างเดียวอะถ้าคุณอยากจะขายกันแดดคุณเสพเยอะคือสั่งมาลองไงเข้าใจปะสั่งมาแล้วก็มาลองทาสิอะไรดีกว่าแล้วก็พอคุณสั่งมาเสร็จพอคุณลองทากันแดดมิซูมิบนหน้าเสร็จคุณจะได้พูดประโยคนี้ออกมาเลยว่าเออเจ๊งกูสู้ไงอะกูขายแพงกว่าเท่าตัวนึงแต่ว่ากันแดดกูประสิทธิภาพน้อยกว่าเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่านให้มากเสพให้เยอะมันมีเพจการตลาดเยอะมากเหมือนมาดูช่องแอมอย่างเงี้ยอ่ะนั่นคือถือว่าเป็นการเสพและเสพเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งไม่จำเป็นต้องเรียนเพื่อได้ปริญญามาก็ได้มาดูมาอ่านมาเสพนะคะเพราะว่าเอาจริงๆเดี๋ยวนะความรู้มันอยู่นอกห้องเรียนเธอเข้าไปเรียนอ่ะถ้าเธอเรียนมหาลัยใช่ไหมอ่ะเธอเรียนมหาลัยเธอไปเรียน MBA นะเรียนการตลาดนะเธอเรียนวันหนึ่งสมมติ6ชั่วโมงใช่ปะแต่เธอนั่งดู YouTube เนี่ยคนที่สอน MBA ไป take class ออนไลน์ไปถามคนต่างๆนานะค่าเท่ากันเลยฉันบอกให้จริงๆมันค่าเท่ากันเลยยุคนี้ความรู้นะฮะมันอยู่ทั่วทุกที่มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนอีกต่อไปแล้วแล้วแอมทำนายเลยนะในอนาคตนะเด็กก็จะหลุดออกจากระบบการศึกษาที่เป็นระดับมหาลัยเยอะขึ้นประถมมัธยมโอเคยังสำคัญอยู่แต่ระดับมหาลัยกลายเป็นว่าไม่ต้องเรียนก็ได้ แอ๊มมีนะคะรุ่นน้องแอ๊มอะติดจุฬาแล้วนะฮะไปเรียนปีเดียวลาออกเขาบอกโอ้โหระบบการศึกษาไม่ได้ช่วยเขาเขาลาออกมาปุ๊บเขาทำงานตั้งแต่ปีหนึ่งอะจนถึงตอนนี้บางทีแอ๊มลืมไปแล้วอะว่ามันอายุ25อยู่เลยอะแต่มันทำงานไปแล้วอะ5ปีอะอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะเจอคนแบบเนี้ยก็ได้นะฮะอ่านให้เยอะเสพให้มากค่ะจะทำให้คุณเก่งการตลาดได้ค่ะข้อต่อมานะคะคือต้องลองเองลองจริงๆถ้าคุณทำการตลาดมาเสร็จอะแล้วคุณคิดอย่างเดียวคิดละพิสูจน์สมมติฐานแล้วแต่บางทีไม่ได้ลองทำให้มันลึกให้มันถึงให้มันซึ้งจริงอะมันก็จะไม่ได้แอ๊มยกตัวอย่างบางทีมันต้องเจ็บจริงมันต้องรู้จริงแอ๊มตั้งสมมติฐานแล้วว่าถ้าแอ๊มทำกล่องพัสดุสวยๆอ่ะคนน่าจะเขียนรีวิวให้แอ๊มใน TikTok เยอะขึ้นให้ดาวแอ๊มเยอะขึ้นไอ้นี่แอ๊มตั้งสมมติฐานแล้วแอ๊มตั้งสมมติฐานว่าถ้าแอ๊มส่งเร็วคนน่าจะให้ดาวแอ๊มเยอะขึ้นแต่บางทีอ่ะถ้าคุณแค่คิดอ่ะว่าตั้งคำถามแล้วแล้วคุณพิสูจน์อ่ะแต่บางทีคุณพิสูจน์น้อยเกินพิสูจน์ไม่จริงจังอ่ะมันจะไม่เห็นภาพทั้งหมดคุณต้องลองจริงเจ็บจริงแอ๊มลองจริงเลยแอ๊มสั่งกล่องพัสดุมาเลย10,000กล่องแต่มาแล้วแต่คุณนะว่าคุณมีงบประมาณเท่าไหร่แอ๊มลองจริง10,000กล่องปึ้งเพราะว่า sample size มันใหญ่กว่าคือถ้าสมมติแอ๊มตั้งสมมติฐานแค่10คนอ่ะบางทีมันไม่ได้ลองไงแต่10คนนั้นเป็นตัวที่ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าเฮ้ยน่าจะได้นะแต่มันต้องไปลองในเกมจริงเธอนึกออกไหมเรื่องพวกนี้นะเห็นได้บ่อยมากๆแบบการเปลี่ยน packaging การเปลี่ยนโลโก้การเปลี่ยนรสชาติสินค้าการทำอะไรที่มันดูเป็นเรื่องใหญ่บางทีคือเป็นสมมติฐานแล้วก็รู้ด้วยนะว่าทำแล้วจะดีอะแต่ไม่ได้ลองเอาไปทำในสเกลที่มันใหญ่จริงๆเนี่ยมันต้องไปลองจริงๆนะให้มันเห็นจริงๆค่ะประเด็นต่อมาข้อที่5นะคะคือจงคิดในมุมของลูกค้าคือถ้าสมมติเธอจะทำการตลาดเนาะถ้าเธอยืนในมุมของแบรนด์นะเธอก็จะเล่าให้ฟังว่า1แถม1จ้ะแม่อันนี้ดียังไงปังยังไงนู่นนี่นั่นดียังไงแต่ถ้าเธอยืนในมุมลูกค้าเธอก็จะคิดเธอก็จะเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ลูกค้าต้องการลูกค้าอยากได้อะไรเธอจะตีโจทย์ได้เธอตั้งว่า ลูกค้าเขาอยากกินสิ่งนี้ลูกค้าเขาอยากได้สิ่งนี้ลูกค้าเขาอยากดูสิ่งนี้ลูกค้าเขาอยากทำสิ่งนี้เมื่อคุณคิดในมุมของลูกค้าแล้วเอาไปทำงานการตลาดนะคะงานการตลาดของคุณจะ success ได้แบบไม่ยากเลยแอ๊มเนี่ยเป็นคนยืนในมุมลูกค้าตลอดเวลาแอ๊มไปทำ consult นะสมมติแอ๊มไปทำ consult แบบร้านอาหารที่นึงนะเธอรู้ไหมสิ่งที่ฉันไปทำเป็นสิ่งแรกๆคืออะไรร้านอาหารนะเธออาจจะคิดว่าฉันไปสั่งอาหารไปตรงนี้ใช่ไหมฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วฉันก็มาบอกเขาก่อนเลยว่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องอาหารพี่นะ ห้องน้ำร้านพี่ไม่น่าเข้าเลยแล้วถ้าคุณเปิดร้านอาหารนะแล้วมันมีคนแบบนี้จริงๆนะคะกินปุ๊บต้องปล่อยเลยอะแล้วสมมติว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไปกินร้านคุณอะแล้วห้องน้ำไม่ดีอะเขาก็จะไม่อยากสั่งเยอะคุณเห็นไหมเรื่องการตลาดมันเป็นเรื่องอย่างเงี้ย บางทีมันเป็นเรื่องแบบเอ้ยจิ๋วๆแบบเนี้ยแอ๊มก็จะไปดูแอ๊มคิดในมุมลูกค้าว่าลูกค้ามาห้องน้ำต้องดีแล้วเมนูถ้าเธอคิดในมุมของร้านค้าเมนูร้านอาหารของเธอจะเป็นเมนูดิจิตอลเพราะเธอจัดการง่ายไม่ต้องปริ้นไม่ต้องพิมพ์แก้ไขทุกอย่างได้แต่มุมลูกค้าเธอไปถามลูกค้าดูเลยลูกค้าจะอยากได้เมนูที่เป็นเมนูที่มันมีรูปภาพอาหารเธอไปดูเลย เธอไปถามเลยเธอลองไปเช็คเลยลูกค้า10คนอยากได้จะสแกนด้วยมือถือไปดูเมนูเป็นดิจิตอลหรืออยากจะเห็นเมนูที่เป็นเล่มๆร้านอาหารที่ดีหลายร้านนะครับตอนนี้แอ๊มชอบมากบางร้านที่เขาทำนะคะเขาเดินมาเขาบอกว่าสามารถสแกนตัวนี้ดูเมนูได้นะคะและก็นี่คือเล่มเมนูค่ะเลือกเลยแกจะดูไหนแกก็ดูแล้วพอมันเป็นเมนูที่มันเป็นรูปภาพนะเธอเองก็เป็นเหมือนฉันเธอก็จะเอานิ้วคั่นไว้แล้วโอเคอันนี้น่ากินคั่นไว้คั่นไว้ไปมาแม่งสั่ง10อย่างแต่พอเป็นดิจิตอลปุ๊บแม่งขี้เกียจไม่รู้ถ่ายไปหน้าไหนอ้าวลืมไอ้เหี้ยหน้าแรกอยู่ไหนงงอย่างเงี้ยเธอต้องนึกในมุมของลูกค้านึกถึงใจเขาลูกค้าจะเอ๊ะลูกค้าเขาจะยังไง เขาจะอยากให้เราแบบนู้นแบบนี้ไหมแอ๊มตั้งคำถามพวกนี้นะไปทำ consult ลูกค้าเหมือนกันแอ๊มตั้งคำถามว่าเธอฉันถามจริงไอการที่เธอจะหยิบที่เปิดขวดอะมาเปิดขวดเบียร์แล้วรินกินเองอะกับรอยกมือแล้วเรียกพนักงานแล้วพนักงาน5นาทีอะยังไม่มาเปิดเบียร์ให้เธอเธอชอบอันไหนการเปิดขวดเบียร์ไม่ใช่เรื่องยากถูกไหมคะเธอแค่มีไอเนี้ย ไอที่เปิดอะเอาไว้ที่โต๊ะอะก็ได้แล้วแต่เธอเชื่อไหมเขาบอกว่าแต่ที่เปิดมันหายบ่อยอะค่ะพี่แอ๊มหนูก็เลยไม่อยากเอาที่เปิดอะมาไว้ที่โต๊ะแอ๊มก็บอกว่าเอ้าแต่การแก้ปัญหาของเธอน่ะไม่ใช่ไม่ทำไงแต่ทำยังไงที่เปิดไม่หายไงแค่เอาที่เปิดนะมัดสายแล้วก็ผูกติดไว้กับโต๊ะจบคน happy อยากกินเบียร์เพิ่มด้วยขายเบียร์ได้ดีขึ้นทันทีได้เห็นปะเนี่ยมันเป็นเรื่องพวกเนี้ยเขาต้องนึกในมุมลูกค้าแอ๊มก็เป็นคนนึกในมุมลูกค้าเสมอลูกค้าได้ไปเขาจะทำยังไงวะกล่องเราเขาจะทำยังไงเขาเปิดมาเขาควรได้อะไรเขาจะเห็นสิ่งไหนเป็นสิ่งแรกดูสิ่งไหนเป็นสิ่งแรกแอ๊มจะพยายามนึกถึงมุมคนอื่นแอ๊มจะเอาตัวแอ๊มเองเป็นนั่งเป็นลูกค้าแล้ว CF ของแอ๊มว่าเขาอยากเห็นอะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญค่ะข้อที่6นะฮะถ้าอยากเก่งเรื่องการตลาดก็ต้องคิดในมุมของเจ้าของกิจการด้วยเหมือนกันไม่ใช่คิดในมุมลูกค้าอย่างเดียวคุณต้องนึกว่าแล้วถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณจะทำสิ่งนี้ ยังไงเพราะว่าบางคนที่มาฟังคลิปนี้คุณอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการถูกไหมคุณอาจจะเป็นลูกจ้างนะแต่ว่าคุณต้องทำงานการตลาดยังไงคุณก็ลองคิดในมุมของเจ้าของดูว่าเอ๊ะถ้าเป็นเจ้าของอะทำไมเขาไม่เปลี่ยน packaging สักทีว่าอ๋อ มีสต็อกอยู่ในโกดังอีก 700,000 ห่อเปลี่ยนไม่ได้ มีกล่องอยู่ 700,000 กล่องเปลี่ยนไม่ได้คุณก็จะได้เริ่มคิดว่าเอ๊ะนั้นเราต้องทำยังไงต่อกับเรื่องนี้อย่างเงี้ยต้องพยายามนึกในมุมลูกค้าด้วยแล้วก็ในมุมของแบบเจ้าของกิจการด้วยเวลาแอ๊มทำงานการตลาดนะคะแอ๊มจะนึกแบบนี้เลยสมมติว่าลูกค้าแอ๊มคือเลนะสมมติลูกค้าแอ๊มคือเลแอ๊มก็จะนึกว่าผู้บริหารเลทำไมเขาทำแบบนี้เขาอยากจะให้มันเกิดอะไรเขาอยากได้ยอดขายมากขึ้นเขาอยากได้ awareness นะเราต้องเข้าใจเอาเห็นภาพมันขึ้นเช่น MK ช่วงเนี้ยคุณก็จะรู้ว่ามันเป็นขาลง MK ใช่ไหมแอ๊มจะนึกในมุมผู้บริหารว่าเมื่อเป็นขาลง MK MK ย่อมอยากให้ดังขึ้นและย่อมอยากที่จะชนะคู่แข่งเขาอย่างร้านอื่นๆที่แบบเปิดมาเป็นบุฟเฟ่ต์เต็มไปหมดเงี้ยแอ๊มก็นึกในมุมของผู้บริหารแล้วและแอ๊มก็ต้องนึกในมุมของลูกค้าเขาด้วยเช่นกันว่าแล้วลูกค้าที่เดินเข้ามาที่ MK อ่ะเขาก็ต้องอยากได้อะไรที่มันแบบแตกต่างจากร้านอื่นไม่งั้นเขาก็ไปกินร้านอื่นๆที่มันเป็นร้านบุฟเฟ่ต์ตีน้องตัวนั้นเขาไปกินพวกนั้นก็ได้แล้วก็ต้องนึกในมุมลูกค้าว่าเพราะฉะนั้นมา MK เขาน่าจะอยากกินเป็ดนะเพราะว่าร้านเหล่านั้นมันไม่มีเพราะฉะนั้นคนโบเลือกเป็ดดีไหมแล้วก็ต้องมานึกในมุมผู้บริหารเลยไหมมันคู่กันมันสามารถจะทำแบบนี้คู่กันนะพอคุณคิดแบบนี้เรื่อยๆนะเก่งการตลาดเลยค่ะจริงๆนี่ทั้งหมดเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องลงมือทำก็ได้นะคะคือคิดอะลองบางอย่างบางอย่างก็ลองบางอย่างก็ไม่ต้องลองเนี่ยก็ได้เหมือนกันค่ะข้อสุดท้ายข้อที่7นะคะถ้าอยากเก่งการตลาดนะคะอย่าอยู่แต่ในบ้านค่ะอย่าอยู่แต่ในหนังสืออย่าอยู่แต่ในตำราเรียนค่ะไอ้ marketing นอกตำราที่สุด แอ๊มบอกเลย marketing นอกตำราจากคนเป็นผู้บริหารระดับสูงคือที่สุดและผู้บริหารระดับสูงเหล่านั้นนะคะเจ้าของกิจการหลายคนนะคะเขาไม่ได้ทำตามตำราด้วยเขาไม่มี4พง 4P สมมติ SWOT ด้วยนะคะคือแบบเขาคิดแบบเขา think out of the box เขาคิดนอกกรอบได้คิดนอกกล่องได้คุณก็ลองเอาตัวคุณเองออกจากบ้านอย่าอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวอย่าอยู่แต่หน้าคอมในหนังสืออย่างเดียวไปงานอีเวนต์บ่อยๆมีงานอีเวนต์เยอะว่างาน CDC Marketing of the Year อะไรแอ๊มก็จัดงานอีเวนต์พวกนี้เหมือนกันทุกสิ้นปีแอ๊มก็มีคุณต้องเอาตัวเองออกจากบ้านไปดูซิว่าอ๋อเขาทำอย่างนี้อ๋อเขาทำอย่างนั้นไปเรียนรู้จากคนเหล่านี้นะคะบางคนนะเธอเป็นนักการตลาดแล้วแต่เป็นคนแบบเป็น introvert อะไม่ชอบออกจากบ้านเว้ยไม่ชอบเจอผู้คน คุณก็จะมีมุมมองที่แคบมากในการทำการตลาดของคุณอะเธอนึกออกปะแต่ถ้าเธอออกจากบ้านนะเธอไปฟังตรงนู้นไปบรรยายไปสัมมนาตรงเนี้ยโอ้โห work มากแอ๊มเนี่ยน้องจะมาขอไปพี่แอ๊มค่ะหนูอยากไปเรียนอยากไปฟังอะไรแอ๊มให้โควต้าเลยเอามึงจะไปฟังเนี่ยมึงไปเลยค่ะอันนี้ไปเลยค่ะเดี๋ยวกูจ่ายให้เดี๋ยวกูออกให้ค่ะคือความรู้อะมันเป็นสิ่งสำคัญอะเธอฉันก็อยากให้ทุกคนนะมีความรู้แล้วก็ไปเก่งขึ้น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 เงี้ยเอาตัวเองออกจากบ้านบ้างนะคะอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวมันบ้งมันไม่เลิศนะนี่ก็คือเรื่องราวที่ทำให้คุณเก่งการตลาดขึ้นได้นะคะโดยที่ใช้เวลาไม่นานพวกนี้มันเป็นการทำสะสมไปเรื่อยๆแล้วนี่คือแอ๊มใช้เรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กค่ะแอ๊มเล่าให้คุณฟังนะเพิ่มนิดนึงธุรกิจแรกสุดของแอ๊มเลยนะ คือแอ๊มขาย กล่องเหล็กคุณรู้จักกล่องเหล็กไหมสมัยก่อนมันจะมีกล่องเหล็กนะแล้วก็จะมีลายโปเกมอนลายดิจิมอนอะไรเงี้ยซึ่งสมัยก่อนอ่ะมันยังไม่มีการคุยเรื่องลิขสิทธิ์อะไรก็แบบเหมือนทุกวันเนี้ยก็มีกล่องเหล็กเขาไปขายอยู่ในตลาดนัดเขาก็ไปปริ้นรูปโดเรมอนมาแปะแอ๊มก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีเรื่องลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมว่าสมัยก่อนแบบมันเป็นเรื่องที่มันแบบมันยังไม่มีเรื่องลิขสิทธิ์อะไรแบบร้ายแรงเวอร์เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้ไม่ได้นะคะไม่สนับสนุนให้ทำนะนั่นคือสมัยก่อนนะฮะแอ๊มก็ไปมีกล่องเหล็กเนี่ยบ้านแอ๊มอยู่ใกล้ตลาดที่ขายกล่องเหล็ก อีกกล่องเหล็กเนี่ยมันจะกล่องละประมาณ50 บาท20 ถึง 50 บาท20 ถึง 100นึงมันจะมีหลายไซส์เธอกล่องเหล็กอ่ะบางอันไว้ใส่ดินสอบางอันไว้ใส่เงินใส่อะไรเงี้ยแต่ลายมันจะน่ารักมากสิ่งที่แอ๊มทำก็คือแอ๊มก็นึกในมุมของ ลูกค้าก่อนลูกค้าแอ๊มเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยฉันลืมบอกไปนะตอนนั้นฉันอยู่ ประมาณป.5 ประถมนะจ๊ะฉันอยู่ประมาณประถม5ฉันหาตังค์แล้วจ้ะฉันก็คือแอ๊มก็ไม่รู้ว่ามีชุดความคิดนี้ได้ยังไงนะแต่แอ๊มก็จำได้ว่าแอ๊มคิดได้ลางๆว่า ก็เนี่ยคนอื่นก็บ้านอยู่ไกลไงแต่ว่าเราบ้านอยู่ใกล้ตลาดมันยังไม่มีคำว่า pre-order เลยมันก็เหมือนกับว่านี่ไงฉันก็เอาไปถามแต่ละคนว่าเอาลายอะไรดียุคนั้นไม่มีกล้องถ่ายรูปไม่มีว่ามันมีลายอะไรบ้างใช่ไหมคะมันก็ไม่ได้แอ๊มก็เอ๊ะเราต้องทำยังไงดีปรากฏว่าฉันก็ไปคุยกับที่ร้านนะแล้วฉันก็บอกว่าเนี่ยจะซื้อแล้วที่ร้านเขาก็เห็นแอ๊มมาซื้อบ่อยเห็นซื้อหลายอันก็ถามซื้อไปทำอะไรทำไมซื้อเยอะจังก็บอกเพื่อนฝากซื้อเพื่อนที่เรียนฝากซื้อแอ๊มก็บอกเขาบอกอ๋อเหรอ แล้วก็บอกแล้วแอ๊มก็เหมือนกับเหมือนหลงเล่าให้เขาฟังไปว่าแต่ว่ามีบางลายเพื่อนไม่ชอบเนี่ยอะไรเนี่ยต้องใช้เองอะไรอย่างเงี้ยร้านเขาบอกไม่เป็นไรอันไหนซื้อไปเสร็จนะแล้วแบบเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็พูดประมาณแบบไม่เกินอาทิตย์นึงอ่ะก็มาเปลี่ยนได้เปลี่ยนลายไปได้หลังจากนั้นโอ้โหแอ๊มบรรลุเลยแอ๊มก็นี่ลายนี้น่าจะสวยปุ๊บเอาไปขายเพื่อนแล้วเราก็ได้กำไรแบบ10 บาทอะไรอย่างเงี้ยเนื้อออกปะแต่เงิน10 บาทสำหรับเราตอนนั้นคือเป็นเรื่องที่สำคัญว่าแอ๊มรับพ่อแม่รับราชการอ่ะเงินไปเรียนเราได้วันละ20 บาทเดี๋ยวเราไม่ได้เยอะอ่ะเราได้เงินไปน้อยอยู่แล้วแล้วก็อุยตายแล้วเงิน20 บาทงงมากแล้วก็จับเงินแบบเนี้ยได้ตั้งแต่เด็กๆคือเราก็มีชุดความคิดแบบโตมาตอนแอ๊มอยู่ประมาณม.4 ม.5 แอ๊มก็รับเรื่องพวกนี้เหมือนกันก็คิดในมุมของคนเหมือนกันแอ๊มแบบขายการ์ดนะอาจจะเธออาจจะรู้จักการ์ดเมจิกการ์ดซัมมอนเนอร์การ์ดดิจิมอนการ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะการ์ดยูกิอะไรเงี้ยแอ๊มก็มันเหมือนเวลาเราจะซื้อการ์ดเราต้องไปเปิดซองมาพอเราเปิดซองการ์ดเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราตัดซองมาเสร็จเนี่ยเราก็จะมีการ์ดที่เราได้มาแต่มันจะมีใบที่เราไม่อยากได้เขาเรียกแบบใบแบบมันเกลืออย่างเงี้ยใบโอ้ยพวกเนี้ยแบบเราไม่อยากได้อย่างเงี้ยเสร็จแล้วแอ๊มทำก็คือแอ๊มก็ไปเปิดซองเปิดยกบล็อกให้แอ๊มจำไม่ผิดประมาณ1,000แพงนะจ๊ะเธอเงิน1,000อ่ะ เงิน1,000เด็กม.4 จะหามาจากไหนอะเราก็เหมือนเราได้เงินปีใหม่เงินอะไรอย่างเงี้ยมาเอา1,000ไปเปิดบล็อกมาพอเปิดมาเสร็จปุ๊บแอมก็เห็นแล้วโอเคการ์ดเรามีอะไรบ้างจากนั้นแอมก็คำนวณแล้วว่าเฮ้ยใบเนี้ยขายได้300ใบเนี้ยขายได้500แอมก็เอาใบที่ดีอะออกมาจากตรงนั้นปุ๊บให้ได้1,000ก่อนเท่ากับว่าแอมเอา1,000อะไปขายต่อได้แอมได้1,000แน่นอนคือเอาใบดีๆออกมาจากตรงนั้นอะแล้วใบทั้งหมดที่แอมไม่อยากได้อะแอมเอาไปยำแล้วทำมาเป็นซองในแบบของเราเองคือเอาไปกาชาต่ออีกรอบหนึ่งอะแอมก็ไปเอากระดาษ A4 มาพันพันพันมาแล้วแอมก็ทำมาเป็น ซองที่1ถึงซองที่10อย่างเงี้ยสมมตินะซองที่1ซองที่10แล้วสมมติว่าเราซื้อ1ซอง50บาทนะแอมไปซื้อเอง1ซอง50บาทแอมก็ไปขายเนี่ย20บาทแต่การ์ดได้น้อยลงมานิดนึง แต่ว่าแอมก็ระบายของได้และแอมก็เหมือนได้กำไรแล้วเธอดิฉันทำเรื่องพวกนี้แล้วเธอทำไมฉันทำเรื่องพวกนี้นะจนฉันได้เงินนะเกือบแสนนะฉันหาเงินตั้งแต่ม.4 ม.5 ฉันได้เงินเกือบแสนฉันพูดจริงๆเพราะว่าการ์ดอะแอมเล่นการ์ดที่ชื่อ Summoner ถ้าใครเล่นการ์ด Summoner ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกแอมหน่อยนะคะมันเป็นการ์ดที่มูลค่าสูงนะบางใบแบบ 3,500 ใบที่แอมมีใบ peak ๆเลยก็ใบแบบใบประมาณ 3-4 พันนะแอมก็มีนะคือเป็นใบที่มันหายากมากๆอย่างเงี้ยครับเป็น rare ใน rare เป็นฟลอยเป็นอะไรอย่างเงี้ยแอมก็เล่นแล้วแอมก็ trade หมุนเวียนกันนะฮะเงินแบบสะพัดมากตอนนั้นสะพัดจนแม่คิดว่าไปเล่นแบบพนันแบบติดพนันบอลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแม่คิดว่าฉันแบบนั้นเพราะอยู่ดีฉันก็คือซื้อมือถือเครื่องละ30,000ตั้งแต่อยู่ม.4 ม.5 ฉันซื้อโนเกีย N73 ฉันจำไม่ลืมเลยแล้วตอนนั้นคือแพงมากเนี่ยเราก็มีอะไรที่คนอื่นไม่ได้มีตั้งแต่เด็กๆเงี้ยแต่แอมคิดในมุมธุรกิจแอมตั้งสมมติฐานแอมพิสูจน์มันแอมนึกในมุมลูกค้าแอมก็ทำเรื่องพวกนี้ยาวนานมาคุณเห็นไหมคะว่าการตลาดนะมันไม่ใช่เรื่องของการที่คุณต้องเรียนเสมอไปแต่มันเป็นเรื่องของการลงมือทำถ้าสมมติแอมเอาเรียนในถ้าแอมไปเรียนมาเสร็จแอมอาจจะไม่ได้ทำเรื่องพวกนี้ก็ได้แต่แอมทำเรื่องนี้นอกกรอบนอกวิชามาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเข้าสิงแต่ดิฉันก็ทำเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานแบบนี้มาปี1แอมก็มีอะไรแบบนี้ปี2มีปี3ก็มีคือในช่วงชีวิตแอมอะทุกๆปีมีธุรกิจทำหมดอะอยู่ที่ว่าปีไหนทำอะไรแล้วเราก็เรียนรู้เรื่องการตลาดไปเรื่อยๆนี่นะคะก็เป็นที่มาที่ไปนะคะโอเคเมาส์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลองคอมเมนต์บอกหน่อยชอบเรื่องไหนไม่ชอบเรื่องไหนจาก 7-8 ข้อที่แอมว่าไปคุณชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือใครมีคำถามอะไรเรื่องการตลาดนะอยากให้แอมวิเคราะห์อยากให้แอมเล่าให้ฟังนะฮะแอมก็จะพยายามทำคลิปนะมาบอกคุณฟังนะคะซึ่งคลิปนี้ก็เป็นตัวที่จะฝึกให้คุณเก่งเรื่องการตลาดได้แม้ว่าคุณไม่ได้เรียนการตลาดมาโดยตรงนะคะชื่นชอบคลิปนี้กด subscribe กดหัวใจคอมเมนต์กันมานะคะฝากกดหน่อยเพราะว่าปีนี้เอาจริงอยากได้แสน sub อยากได้โล่ไม่รู้ว่าจะทำถึงไหมแต่ใจจะต้องทำถึงให้ได้นะคะถ้าคุณทุกคนช่วยแอมนะฮะแอมมีโล่มาเสร็จก็เธอก็ไม่ได้หรอกฉันได้นะฮะแต่ฉันจะดีใจมากนะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ